สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ทางผู้ชมหลายๆท่านถามกันมาเกี่ยวกับตู้ประกอบใหม่ ว่านอกจากขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตรแล้ว มีขนาดที่ยาวกว่านี้ไหม วันนี้พามาดูกันเลยครับสำหรับตู้ใบนี้ครับ ตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 7 เมตร 50 พร้อมห้องน้ำภายในครับ รายละเอียดมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพามาดูกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 7 เมตร 50 สูง 2 เมตร 50 โครงสร้างเป็นเหล็กบีม แล้วก็เป็นเหล็กกล่องหนาตัว 3.2 ครับ แล้วก็ตัวผนังและหลังคาเป็นแผ่น sandwich panel ที่เป็น showcase Isowall ก็คือเป็นแผ่น Isowall หนา 2 นิ้วแบบมีฉนวนภายใน ทั้งผนังและหลังคาครับ ตัวตู้มี 1 ประตู ก็ขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร อย่างที่เห็นก็จะมีตัวลูกบิดของเยล หูช้าง แล้วก็ตัวของบางใบให้ด้วยครับ ด้านหน้าตรงนี้จะมีตัวช่องกระจกบานกระทุ้งที่ทางลูกค้าสั่งทำตัวนี้จะเป็นขนาด 30 คูณ 50 ครับโทษทีครับ 30 คูณ 70 ครับ จะเป็นตัวเล็กครับ ที่เป็นตัวบานกระทุ้งในห้องน้ำเนื่องจากว่าตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายใน อย่างที่เห็นครับ ขนาด1เมตร50 คูณ 3 เมตร แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูต่อครับว่าขนาดของห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างครับ เดี๋ยวพามาดูภายในครับ ส่วนด้านหลังครับ ก็จะเป็นตัวของหน้าต่างบานเลื่อนสลับ มีให้ 2 ชุดขนาด1เมตร20 คูณ 1 เมตร เป็นกรอบอลูมิเนียมอบขาว นี่เป็น power plug สำหรับต่อไฟเข้าแบบกันน้ำทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ และไล่มาที่สายกราวและแท่งกราว นี่คือหน้าต่างบานเลื่อนสลับ 2 ชุด พัดลมดูดอากาศฮาตาริ2 ชุด 8 นิ้วครับ หน้าต่าง 1 ชุด ก็ตู้นี่มีขาตั้งเรียบร้อย ให้ทั้งหมด 6 จุดครับ มีหูหิ้ว 4 ชุดสำหรับยกและเคลื่อนย้าย และตรงนี้มีหน้าต่างอีก 1 ชุด เมตร20 คูณ 1 เมตรเหมือนกันครับ นี่คือด้าน 3 เมตร อย่างที่บอกไปกว้าง 3 เมตร ยาว 7 เมตร 50 มีห้องน้ำภายใน นี่คือสเปคภายนอกทั้งหมดของตัวตู้ หลังคาจะเป็นแบบยื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังออกมา อย่างที่เห็นครับ ด้านหน้ายื่น ด้านหลังก็ยื่นเพื่อระบายน้ำได้ดีขึ้น ตู้ตัวนี้จะส่งที่จังหวัดชุมพรครับ มาดูรายละเอียดภายในกันบ้างครับ ขออนุญาตปิด ประตู มาดูภายในกันบ้างครับภายในเป็น อย่างที่บอกครับตัวฉนวนกันความร้อน Isowall Showcase Isowall ตัวนี้ก็คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟสังเกตเสียงผมนี่ก้องขึ้นชัดเจนขึ้นครับ มาดูที่ระบบไฟฟ้ากันก่อนระบบไฟฟ้าต่อจาก power plug เมื่อสักครู่เข้ามาที่ตู้ควบคุม Main Circuit ขนาด 63 Circuit 32 20 และ 16 ของช้าง สายไฟเดินในท่อ PVC สีขาว มีปลั๊กคู่กาวตรงนี้1ชุดเป็นของ Panasonic แล้วประตูทางเข้าจะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟ LED T8 จำนวน 2 วัตต์ ขึ้น2ชุดครับ นี่คือสวิตช์ปิดเปิดควบคุมพัดลมดูดอากาศแล้วก็ควบคุม หลอดไฟตรงนี้เป็นปลั๊กคู่กาวของ Panasonic เดี๋ยวผม test ไฟให้ดูครับนี่ปิดไฟแล้วปิดพัดลมดูดอากาศทั้ง2ชุดคือลูกค้าสามารถนำไปกั้นเป็นห้อง2ห้องได้โดยใช้ตัวม่านกั้นนะครับนี่เปิดไฟ แล้วก็ด้านนี้มีปลั๊กคู่กาวอีก1ชุดอยู่ตรงนี้ครับ พื้นของตัวตู้เป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลเกรดส่งออก ของแมสพร้อมคิ้วบัวยางรอบตู้ เป็นของพาโก้และสตาร์เฟกครับ นี่คือภายในตู้ 1 ประตู 3 หน้าต่าง หลอดไฟ LED T8 Philips 20 วัตต์ 2 หลอด slim ครับ ด้านนี้ทึบครับสามารถสั่งสเปคได้ครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้ภายในห้องโซนนี้ก่อนที่จะถึงห้องน้ำก็ได้ความยาว 6 เมตรละใช้ได้เต็มพื้นที่ส่วนห้องน้ำที่เป็นด้านผนังและมีประตูเล็กๆอยู่นั่นคือในส่วนของห้องน้ำขนาด1.50 เมตรคูณ 3 เมตรก็คือขนาดและก็ยาวไปตามตัวตู้ ผนังกันเชื้อราหมดนะครับก็มาดูกัน นี่ก็จะเป็นในส่วนห้องน้ำครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ แล้วก็เปิดพัดลมดูอากาศก่อน เรียบร้อย ก็เปิดเข้ามาในห้องน้ำครับ นี่ก็จะเป็นด้านของกระจกที่เป็นเขาเรียกกระจก เหมือนกันเป็นเงาเป็นอะไรนะครับกันคนมองเข้ามาด้านในชัดเจนแล้วก็ในส่วนห้องน้ำ ก็จะมีของสุขภัณฑ์ คอตโต้ ฝักบัวชำระ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ ฝักบัวอาบน้ำราวแขวนผ้าที่ใส่สบู่ แล้วก็ตัวกระจกเงา อ่างล้างหน้าพร้อมเคาน์เตอร์ครับพัดลมดูดอากาศฮาตาริ6 นิ้วแบบมีฝาครอบอีก1ชุดในห้องน้ำโซนนี้หลอดไฟเป็น LED T8 20 วัตต์อีก1ชุดตรงนี้เตรียมสายสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เครื่องปรับอากาศครับ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ปูสูงขึ้น1แถวครับ ฟอร์เดระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกมีให้ครบ อันนี้คือในส่วนห้องน้ำขนาด1.50 เมตรคูณ3 เมตร ก็จะมีทั้งรุ่นที่ อาบน้ำโดยไม่มีตู้กระจกอาบน้ำหรือรุ่นที่มีตู้กระจกอาบน้ำทางลูกค้าสามารถสั่งทำได้ตามความต้องการ โดยขนาดห้องน้ำก็ถือว่าไม่ได้แคบครับ อันนี้คือส่วนของโซนห้องใหญ่ก็อย่างที่แจ้งไป กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตรแล้ว และในส่วนห้องน้ำเข้ามาก็คือ1.50 เมตรคูณ 3 เมตรครับ ก็จัดได้ว่าใช้งานคุ้มค่า คุ้มราคามาก เพราะว่าได้ตัวตู้ซึ่งยาว7เมตร50 ซึ่ง สุดละสุดติ่งละในชุดเดียวที่เป็น ยาวที่สุดของตู้ประกอบใหม่ อย่าลืมผนังและหลังคาเป็นส่วนกันความร้อน เปิดแอร์แล้วกันร้อน เก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นอยู่ครับ นี่คือภายในตู้ครับ พามาดูภายนอกอีกหนึ่งรอบครับ ตรงนี้หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ Line Official @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ